เป็นใครอย่างไรแต่ขอให้ท่านมี จิตใจหรือว่ามีความต้องการที่จะมาพบปะเพื่อนๆหรือนะครับทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้แหละนะครับเราสามารถที่จะ ร่วมงานกันแล้วก็ทำกิจกรรมอย่างนี้ได้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ จะมาเป็นประธานตรงนี้นะครับเรายินดีนะครับที่จะทำงานร่วมกันนะครับผมเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆครับครับช่วงนี้ขอเชิญคุณเอ๋จิรวัฒน์ครับผมประธานครับขอเสียงปรบมือต้อนรับประธานรุ่นด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นต้องขออภัยนะครับถ้าการส่งข่าวถึงเพื่อนบางครั้งก็เป็นการรบกวนเพื่อนนะครับแต่เจตนาลึกๆแล้ว คิดถึงเพื่อนนะครับก็อยากให้เพื่อนมามากกว่านี้นะครับแล้วก็ มีความพยายามที่จะหาวิธีต่างๆที่จะ ส่งข่าวคราวต่างๆให้เพื่อนได้รับทราบนะครับก็ SMS ที่ส่งไปก็จะเป็นเทคนิคการส่งข่าวคราวของเพื่อนให้ทุกคนได้ทราบอย่างรวดเร็วแล้วก็ทั่วถึงกันนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องโทรศัพท์มือถือนะครับถ้าเพื่อนคนไหนเปลี่ยนเบอร์ก็ช่วยแจ้งกรรมการรุ่นนะครับในการที่จะเปลี่ยนผังฐานข้อมูลต่อไปนะครับ การดำเนินงานผมได้รับตำแหน่งตัวนี้ก็คือมาประสานงานแทน เพื่อนนายนะครับเพื่อนนายที่ดินนะครับก็ช่วยในการประสานงานแทน ระยะหนึ่งแล้วเป็นเวลา2 ปีนะครับก็ถือว่า มากพอสมควรนะครับกิจกรรมที่เคย ตั้งใจไว้จะสร้างตึกห้องสมุดนะครับของโรงเรียนเลยพิทยาคมก็ คงต้องพักไว้ก่อนเพราะว่ามีการเปลี่ยนผอ.ท่านผอ.นะครับก็ต้องรอท่านผอ.คนใหม่ว่าจะมีแนวนโยบายอย่างไรนะครับทางเราก็คอยประสานอนาคตคงมีการประสานงานต่อไปนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่2นะครับผมก็คิดว่าพอสมควรกับการดำรงตำแหน่งตรงนี้ อาจจะถูกใจบางท่านไม่ถูกใจทุกคนนะฮะก็ คิดว่าเต็มที่แล้วกับการทำงานนะครับเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับก็หวังว่าเพื่อนทุกคนคงจะมีความพึงพอใจในการที่เราร่วมงานกันมา2 ปีนะครับก็ปีต่อไปก็อยากให้ มีคนรับไม้ต่อนะครับก็ปีนี้คงคิดว่าผมมีภาระหน้าที่เป็นชมรมเป็นประธานชมรมพระเครื่องก็คงต้องไปรับณหัวโขนตัวใหม่นะครับที่จะต้องไปทำงานเพื่อสังคมนะครับ ปีนี้ก็อยากจะให้เพื่อนได้คัดสรรประธานคนต่อไปก็เท่าที่คุยกันนะครับเท่าที่คุยกันจากเพื่อนนายนะทนายใหญ่นะครับ เอิร์ธนะครับตัวหลักๆออสนะพีรพงศ์นะครับก็มีเพื่อนที่มีความคุณสมบัติเหมาะสมนะครับที่จะมารับตำแหน่ง ก็มี ไก่บุญชนะนะครับไก่บุญชนะ นะครับก็คิดว่าน่าจะมี power ที่จะรับไม้ต่อไปได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีท่านอื่นมีเพื่อนสมาชิกคนไหนเสนอหรือเปล่าครับ มีเพื่อนคนไหนจะเสนอประธานคนต่อไปมีนอกเหนือจากไก่บุญชนะ มีไหมครับ เอาขอเชิญนาย
ผมขออนุญาตท่านประธานสักครู่นะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้เป็นระเบียบวาระในการเลือกประธานคนใหม่ นะครับท่านคนไหนที่อยากจะเสนอ เพื่อนๆของเราที่จะมาเป็นประธานเนี่ย ขออนุญาต ขอเสียงปรบมือนะครับ ในที่ประชุมมีมติว่าอยากจะให้ ไก่บุญชนะ นะครับกับคุณสุภาขอเชิญคุณสุภาหน่อย สุภาครับถ้วยบูบี้เชิญหน่อยครับขออนุญาตท่านประธานนะครับขออนุญาตท่านไก่ครับไก่บุญชนะครับผม ครับ อันนี้เป็นคู่แคนดิเดตนะฮะ ผมขออนุญาตท่านโต้งเลยนะขออนุญาตท่านประธานนะฮะ ขอเชิญครับเพื่อนๆครับตอนนี้เป็นวาระที่เราอยากจะ <laughs> ให้เพื่อนสองคนเนี่ยนะฮะอันนี้
สวัสดีครับ
คือคู่แคนดิเดตที่จะได้เป็นประธานในรุ่นต่อไป
โอ้ยหัวใจเต้นแรง
นะครับขออนุญาตให้ท่านเขาถือไมค์นะครับว่าถ้าเป็นประธานแล้วท่านจะ มีความคิดยังไงเกี่ยวกับรุ่นต่อไปนะครับเชิญครับขอเชิญท่านสุภาก่อน
ครับก็